บทที่ 5 จงลืมไม่ลงไปชั่วชีวิต พอพูดจบ ไอลดาก็ก้าวเข้าไปประชิดตัวคนที่เธอไม่รู้จักชื่ออย่างรวดเร็ว เจ้าของเดินร่างเซ็กซี่ที่มีเพียงชั้นในลูกไม้สีดำปกปิดเนินสามเหลี่ยมอวบนูนอยู่ จู่โจมประกบริมฝีปากของตัวเองติดกับริมฝีปากของเขาในทันที ตอนแรกเธอกับเขาก็แค่ริมฝีปากชนกันเฉยๆ เพราะหญิงสาวยังไม่เคยจูบกับใคร ก็เลยยังไม่รู้ว่าต้องเริ่มยังไง ทว่าเมื่อเธอขอร้องเขาก็จัดให้ ก็ไม่รู้ว่าหมอณัฐกรต้องการจะอวดลีลาการจูบอันเร่าร้อน หรือเป็นเพราะว่าอารมณ์พาไปกันแน่ ชายหนุ่มขยับเดียวปากบดขยี้กลีบปากนุ่มๆของเธออย่างรุนแรงราวกับต้องการปลดปล่อยอารมณ์หื่นที่อัดอั้นมานาน ริมฝีปากกรุ่นกลิ่นไวน์ของทั้งคู่บดจูบกันอย่างเร้าใจ และวินาทีที่โดนจูบไอลดารู้สึกหวามไหวล่องลอยราวกับตกอยู่ในห้วงเวลาอันหยุดนิ่ง ยิ่งโดนเรียวลิ้นรุกล้ำตวัดเร้าเข้ามาในโพรงปากเพื่อพันรัดกับลิ้นเล็กของเธออย่างร้อนเร่า ร่างบอบบางก็แทบจะหลอมละลายให้เขากลืนกิน
สำหรับไอลดา มันคือจูบหยุดเวลา จูบอันเร่าร้อนดูดดื่มจนปากทางรักของเธอฉ่ำแฉะพรั่งพร้อม ของจริงมันดีแบบนี้นี่เอง ทำไมเราถึงไม่เจอกันให้เร็วกว่านี้นะ คุณคนที่ฉันไม่รู้จักชื่อ เมื่อคำพูดของวิกกี้เพื่อนรักลอยละล่องเข้ามาในโสตประสาท ฝ่ามือเนียนนุ่มของซุปตาสาวก็ลูบไล้ต่ำลงมาทันที จากแผ่นอกแกร่งลงมาถึงหน้าท้อง จากนั้นก็ต่ำลงมาตรงเป้ากางเกง คราวนี้กลายเป็นเขาที่เป็นฝ่ายพ่นเสียงครางออกมาบ้าง
หมอณัฐกรเองก็ทนไม่ไหวแล้ว แต่หญิงสาวอยากได้ประสบการณ์แบบเต็มที่ในค่ำคืนนี้ หากเป็นไปได้ เธออยากให้เขาจัดเต็มแบบถึงใจ หรือเรียกได้ว่าโดนแค่คืนเดียวทว่าต้องจดจำไปชั่วชีวิตอะไรประมาณนั้น คอนดอมวางอยู่ข้างกระเป๋าฉัน ฉันแกะกล่องเตรียมไว้แล้ว แต่ฉันอยากให้คุณเล้าโลมฉันต่ออีกหน่อย มีไม้เด็ดอะไรก็ช่วยงัดมาใช้ให้หมดเลยนะ ช่วยฉันหน่อยนะคุณ หมอณัฐกรไม่อยากจะเชื่อเลยว่าสาวสวยหุ่นบางหน้าขยี้ที่นอนจ้องแก่นกายเขาอยู่บนเตียง จะยังไม่เคยผ่านมือชายใดมาก่อน เธอตั้งใจมาเพื่อล่าประสบการณ์เสียวครั้งแรกในชีวิต และเขาก็ตามเธอมาเหมือนโดนแรงดึงดูดให้ถอยกลับไปทางอื่นไม่ได้ ได้สิ จบคืนนี้ต่างคนก็ต่างแยกย้าย ใบหน้าแสนสวยออดอ้อนขอร้องเขาถึงขนาดนี้ และเขาก็หิวกระหายสัมผัสจากเธอจนทนไม่ไหวแล้ว
นี่ก็เป็นวันไนท์สแตนครั้งแรกของหมอนัทคนหล่อเช่นเดียวกัน คืนนี้ได้กินสเต็กเนื้อระดับพรีเมียม เขากับไวน์ชั้นเลิศ ตบท้ายด้วยสาวสวยซูเปอร์สตาร์ค่าตัวสูงลิ่ว ที่เขาไม่รู้ว่าเธอเป็นดารา หญิงสาวบนเตียงเอง ก็มองเขาอย่างเหลือเชื่อเหมือนกัน ไม่น่าเชื่อว่าจะมีผู้ชายที่ไม่รู้จักไอลดาแก้วกำเนิดหรือไอโกะ นางเอกเจ้าบทบาท เจ้าของใบหน้าสวยเก๋เป็นเอกลักษณ์อย่างเธอ ฉันดีใจนะ ที่คุณยังโสด และหากว่าคุณของขาดมานาน ก็จงเอาความหื่นกระหายที่เก็บกดไว้ มาระบายลงที่ฉันได้เลย ฉันทั้งยินดีและเต็มใจ เอาให้เต็มที่ เอาให้ฉันลืมคุณไม่ลง เร็วสิ รีบจัดการเลย ตั้งแต่เข้าวงการบันเทิงมา ไอรดาไม่เคยรับงานถ่ายแบบแนววับบิวเลยแม้แต่ครั้งเดียว และสายตาที่เขากำลังมองเธออยู่ ก็ทำให้เธอรู้ว่า วินาทีนี้เขาต้องการเธอมากขนาดไหน ประกายไฟอันร้อนแรงในแววตาเขา บ่งบอกเป็นนัยแล้วว่า คืนนี้ทั้งเขาและเธอจะต้องมีความสุขมากแน่ๆ
บทที่ 7 ตกหลุมรัก ลำแสงสีทองที่สาดส่องเข้ามาทางรอยแยกของผ้าม่านสะท้อนกับบานกระจกในห้องสวีทหรูหรา เช้าวันเสาร์ที่ฝุ่นด้านนอกดูบางตาเพราะการจราจรไม่ค่อยคับคั่งเท่าวันธรรมดา และเรียวขาขาวๆของไอลดาก็เริ่มขยับไปมาช้าๆเจ็บ ความเจ็บปวดตรงร่องสาวบ่งบอกถึงความบอบช้ำจากเซ็กครั้งแรก และเปลือกตาหนักๆก็พยายามเปิดกว้างขึ้น เพื่อมองหาผู้ชายคนแรกของเธอ คุณคนที่เธอไม่รู้จักชื่อยังคงนอนหลับสนิทอยู่ข้างๆ ท่าทางเขาคงจะทั้งเหนื่อยและเพลียเอาการเลยทีเดียว ใบหน้าแสนสวยของซูเปอร์สตาร์สาววัย 26 คลี่ยิ้มบางๆ มองหน้าเขา เขาเป็นใคร ชื่ออะไร ทำงานอะไร และมาจากไหนเธอไม่รู้เลยสักอย่าง รู้เพียงแต่ว่า เขาได้สร้างประสบการณ์อันสุดจะน่าประทับใจไปให้เธอเรียบร้อยแล้ว จะปลุกดีไหมนะ อย่าเลยดีกว่า เขากำลังหลับสบายอยู่ และที่สำคัญ หากเขาลืมตาขึ้นมา เธอก็ยังไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นบทสนทนาว่าอย่างไร หญิงสาวคงจะเกิดอาการพูดไม่ออก อย่างเมื่อได้สบตาเขา วันนี้ไอลดามีงานต่อด้วยนะ เธอต้องไปเป็นนักแสดงรับเชิญให้กับรายการทำอาหารรายการหนึ่ง ที่มีชื่อว่ารายการมนรักรสกลมกล่อม ซึ่งจะมีการพูดคุยและให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับอาหารที่เธอชื่นชอบ วันไนท์สแตนด์ของเธอจบลงแล้ว และนี่ก็คือเช้าวันใหม่ เธอต้องก้าวเดินต่อไป พร้อมกับทิ้งเขาเอาไว้เบื้องหลัง เบื้องหลังในการแสดงฉากเลิฟซีนอันเร่าร้อนสมจริง และเบื้องหลังของความทรงจำอันล้ำค่าของเซ็กครั้งแรกในชีวิต
โอ๊ย พอนึกถึงก็เขินเลย ไอลดาแก้มแดงระเรื่อในขณะที่ฝ่ามือบางค่อยๆดันตัวเองขึ้นจากเตียงช้าๆ จากนั้นจึงก้าวเดินอย่างแผ่วเบาเพื่อเอื้อมหยิบชุดชั้นในกับชุดเดรสสีทองตัวเมื่อคืนที่ร่วงกระจายอยู่บนเตียงขึ้นมาสวมใส่ให้เข้าที่ คุณคนที่เธอไม่รู้จักชื่อยังคงหลับสนิทอยู่ ใบหน้าอ่อนเพลียที่เปื้อนยิ้มบางเบาจ้องมองเขาพร้อมกับเอ่ยถ้อยคำในใจว่า ฉันไปก่อนนะคุณ ขอบคุณสำหรับวันไนท์สแตนด์อันร้อนแรงตามคำขอ ก็แค่บอกลาในใจ แล้วเขาจะไปรับรู้ได้อย่างไรเล่า พอนึกแล้วหญิงสาวก็ขำตัวเองขึ้นมา ไอลดาคว้ากระเป๋าแบรนด์เนมใบโปรดมาไว้ในมือ จัดเส้นผมที่ยุ่งเหยิงให้เข้าที่ ก่อนจะหยิบแว่นตากันแดดในกระเป๋ามาสวมใส่เป็นลำดับต่อไป ข้อดีของโรงแรมระดับ6ดาวหรูหราราคาแพงแห่งนี้ก็คือ ลูกค้าส่วนใหญ่จะเป็นชาวต่างชาติที่ไม่รู้จักเธอ ไอลดาจึงไม่กังวลว่าจะถูกแอบถ่ายตอนลงลิฟต์ไปที่รถ อันที่จริงสภาพใบหน้าโทรมๆหลังตื่นนอนแบบนี้อาจจะทำให้ไม่มีใครจำเธอได้อยู่แล้ว และหญิงสาวก็ต้องรีบไปอาบน้ำแต่งตัวแล้วไปถ่ายรายการต่อ ร่างบอบบางสวมใส่รองเท้าส้นสูงแล้วก้าวเดินช้าๆ มือเรียวเล็กค่อยๆเปิดประตูห้องแล้วเดินออกไปยังลิฟต์ ทั้งดินเนอร์กับเซ็กเมื่อคืนมันดีมากจริงๆ ดีเสียจนต้องให้คะแนนเต็ม10ไม่หัก และตอนนี้ความรู้สึกใจหายที่ต้องจากเขาไปมันโจมตีเข้ามาในหัวใจเธออย่างหนักหน่วง ที่เธอเลือกเขาก็เพราะว่าเขาหล่อตรงสเปค และไม่รู้ว่าเธอเป็นใคร ส่วนที่เหลือนั้นอารมณ์พาไปล้วนๆ
เมื่อคืนนี้หญิงสาวกระชุ่มกระชวยชะมัด แต่พอเดินจากมาและคิดว่าจะไม่ได้เจอกับเขาอีก หัวใจก็ห่อเหี่ยวลงในทันที ทั้งๆที่พยายามบังคับตัวเองไม่ให้ตกหลุมรักเขาแล้วแท้ๆ หรือผู้หญิงใจบางอย่างไอรดาจะไปตกหลุมรักผู้ชายที่เธอขอให้เขาเป็นวันไนท์สแตนด์เข้าให้แล้ว ไม่หรอกน่า อะไรมันจะรวดเร็วปานนั้น เมื่อเดินมาจนกระทั่งถึงรถหรูที่จอดอยู่ตรงลานจอดรถลูกค้า VIP หญิงสาวก็เริ่มสะบัดใบหน้าเพื่อขับไล่ความรู้สึกร้อนรนไม่เป็นตัวของตัวเองให้หลุดออก ทว่ายิ่งพยายามสลัดเขาออกไปจากหัวสมองมากเท่าไหร่ ภาพใบหน้าหล่อๆของคุณคนที่เธอไม่รู้จักชื่อ ก็ยิ่งแจ่มชัดในหัวใจมากขึ้นเท่านั้น รักหรือเปล่าเธอเองก็ยังไม่มั่นใจเหมือนกัน แต่ที่เธอแน่ใจก็คือ สัมผัสอันวาบหวามเร้าใจของเขายังคงติดตรึง กลิ่นตัวเขาก็หอมน่าติดใจ ทว่าสิ่งที่เธอต้องทำให้ได้ก็คือการตัดใจ เพราะมันเป็นเพียงวันไนท์สแตนด์ โอ้ย แล้วใครจะไปตัดใจได้ลงวะ ใบหน้ายุ่งยุ่งของซุปตาสาว เผลอตะโกนออกมาเสียงดังตรงลานจอดรถ ทำเอาพนักงานรักษาความปลอดภัยรีบหันขวับมามองด้วยสีหน้างุนงง มีอะไรให้ผมช่วยหรือเปล่าครับ คุณผู้หญิง ไม่มีอะไรค่ะ ไอลดาแกล้งพูดเสียงเข้มก่อนจะเปิดประตูรถแล้วก้าวเข้าไปนั่งในสภาพกึ่งหมดแรง แต่เธอเป็นถึงนางเอกละครชื่อดังเชียวนะส่วนเขาเป็นใครก็ไม่รู้
ความสับสนวุ่นวายใจโลดแล่นอยู่เพียงชั่วครู่และดูเหมือนว่าตอนนี้ไอลดาก็ได้บทสรุปแล้วว่าจะเอายังไงกับชีวิตต่อไป มีเพียงสิ่งเดียวที่หญิงสาวสงสัยสิ่งนั้นก็คือหลังจากวันไนท์สแตนด์ผ่านพ้นไปแล้วเขารู้สึกยังไงกับเธอบ้าง เขาจะเผลอมีใจให้เธอเหมือนกับที่เธอเผลอมีใจให้เขาไปเรียบร้อยแล้วหรือไม่ เอาน่ะเธอสวยเซ็กซี่น่าเอาขนาดนี้ผู้ชายเขาก็ต้องติดอกติดใจเธออยู่ไม่น้อยเหมือนกันแหละ แล้วอีกอย่างเขาเป็นผู้ชายคนแรกของเธอเชียวนะ นับว่าเป็นเกียรติของเขาที่เธอมอบตำแหน่งนี้ให้ ส่วนเรื่องลีลาของเธอถึงแม้ว่าเธอจะยังไม่เป็นงานและยังไม่ประสีประสาเรื่องอย่างว่าเพราะไม่เคยผ่านประสบการณ์กับใครที่ไหนมาก่อนแต่เรื่องแบบนี้มันก็ฝึกฝนกันได้นี่นา ความคิดที่จะรีบสตาร์ทรถขับกลับคอนโดหรูได้เปลี่ยนไปแล้วไอลดาคว้าขวดน้ำที่วางอยู่ตรงเบาะข้างคนขับขึ้นมาดื่มพร้อมกับนึกคำพูดที่จะกลับไปคุยกับเขาจากนั้นเสียงอ่อนเสียงหวานก็ดังขึ้นเบาๆกับตัวเอง คุณตื่นแล้วหรอพอดีฉันกลับขึ้นมาเข้าห้องน้ำน่ะ แล้วก็มีเรื่องจะคุยกับคุณต่อ ฉันจะขอพูดสั้นๆนะเพราะว่าฉันต้องรีบไปทำงาน คืออย่างนี้ไหนๆคุณก็ได้เป็นผู้ชายคนแรกของฉันแล้วและเมื่อคืนนี้มันก็ดีมากๆงั้นเรามาลองเลื่อนสถานะกันเอาไหม ฉันอยากเสนอให้เราเลื่อนจากคู่วันไนท์สแตนด์มาเป็นคู่ขาหรือคู่นอนหรือที่เรียกอีกอย่างว่าคู่ซ้อมอะไรประมาณนั้นนั่นแหละ อ๋อแล้วฉันก็อยากรู้จักชื่อของคุณด้วย ส่วนเรื่องระหว่างเรานั้นฉันขอให้คุณเก็บไว้เป็นความลับอย่างแน่นหนาเลยนะ หลังจากท่องบทที่คิดสดๆเสร็จเรียบร้อยไอรดาก็หยิบเครื่องสำอางในกระเป๋าออกมาแต่งแต้มบนใบหน้าเพื่อให้ตัวเองดูสวยสดใสขึ้น เท้าเล็กที่เหยียบย่างอยู่บนรองเท้าส้นหูก้าวเดินอย่างสวยสง่า หญิงสาวพยายามสูดลมหายใจเข้าปอดลึกๆเพื่อเรียกความมั่นใจ หล่อนตื่นเต้นเหมือนตอนไปแคสติ้งเป็นนักแสดงนำเมื่อหลายปีก่อนไม่มีผิด
ไม่น่าเชื่อเลยว่าตัวเองจะมาถึงจุดนี้ จุดที่ต้องการครอบครองใครสักคน หลังจากเพิ่งรู้จักกันเพียงชั่วข้ามคืน เมื่อตอนหัวค่ำจะขอร้องให้เขามาเป็นคู่นอน เพราะอยากได้ประสบการณ์ไปใช้ในการแสดง และตอนนี้เธอก็กำลังจะไปขอให้เขามารับตำแหน่งคู่นอนของเธอแบบยาวๆไป จะยาวไปถึงไหนเดี๋ยวค่อยว่ากัน วันนี้ขอแค่ให้เขาตอบตกลงก็พอ ไม่รู้ว่าป่านนี้เขาจะตื่นหรือยัง แต่ไม่เป็นไร พอไปถึงก็แค่เคาะประตูห้องดังๆก็พอ
ทว่าเมื่อไอลดาเดินกลับมาถึงห้องสวีทหรูหราที่เธอจองเอาไว้เมื่อคืน ภาพตรงหน้ากลับไม่เป็นเหมือนที่เธอคิดไว้ ประตูห้องถูกเปิดเอาไว้ และแม่บ้านของโรงแรมก็เริ่มทำความสะอาดห้องเรียบร้อยแล้ว นี่เขากลับไปแล้วงั้นเหรอ แล้วเขากลับไปตั้งแต่เมื่อไหร่กัน ห้องนี้เขาเช็คเอาท์แล้วเหรอคะ ไอลดาขยับแว่นกันแดดให้แนบชิดใบหน้า ก่อนจะเอียงคอถาม ห้องนี้จองไว้ในชื่อเธอ และเธอก็ยังไม่ได้แจ้งเช็คเอาท์แต่อย่างใด คุณผู้ชายเพิ่งเดินออกไปเมื่อประมาณ5 นาทีก่อนค่ะคุณ พอออกไปก็แจ้งดิฉันว่าให้เข้ามาทำความสะอาดห้องได้เลย แม่บ้านโรงแรมหันมาตอบด้วยน้ำเสียงนุ่มนวล ในขณะที่ไอลดาก้มหน้าเอียงตัวไปทางอื่นตามสัญชาตญาณของนักแสดงละครโทรทัศน์ชื่อดังที่กลัวว่าจะมีคนจำได้ ค่ะ เธอตอบรับเพียงสั้นๆ ทว่ามันซ่อนความผิดหวังเอาไว้เกินกว่าที่ใครจะรู้ หญิงสาวหมุนตัวเดินกลับไปอย่างเศร้าสร้อย ริมฝีปากอิ่มสวยเม้มเข้าหากันจนแน่น เสียดายจัง จากนี้ไป คงต้องทนคิดถึงเขาไปอีกสักพัก สักพักใหญ่ๆเลยแหละ แต่ชีวิตต้องก้าวเดินต่อ หากไม่ออกตามหาเขา สิ่งที่เธอพอจะทำได้คงมีเพียง เก็บเขาไว้ในความทรงจำ ก็เท่านั้น เท่านั้นจริงๆ
บทที่ 8 โคตรคิดถึงเขาเลยแก ก่อนไปไม่คิดจะลากันสักคำ ไม่ยอมเอ่ยปากบอกเขาเลยสักนิด หรือเพราะเขาเองที่เป็นฝ่ายผิด ผิดที่ยังคงแกล้งหลับอยู่ทั้งๆที่ตื่นแล้ว หมอณัฐกรกดปุ่มสตาร์ทรถด้วยอารมณ์อันยากที่จะอธิบาย ภาพใบหน้าสวยๆ ยังคงล่องลอยอยู่ในหัว เสียงคลางแหลมหวานของเธอก็ด้วย ผิวขาวนวลเนียนก็ช่างหอมกรุ่นเหลือเกิน ก็ตกลงกันไว้แต่แรกแล้วนี่นาว่ามันจะเป็นเพียง one night stand และเขาจะไปมีสิทธิ์เรียกร้องอะไรจากเธอได้อีก คุณหมอหนุ่มถอนหายใจออกมายาวๆ ก่อนจะเหยียบคันเร่งขับรถออกไปจากโรงแรม ด้วยความที่วันๆมัวแต่วุ่นวายอยู่กับงานบริหารโรงพยาบาล ไหนจะบรรดาคนไข้ที่เขาต้องดูแลอีก กลุ่มคนไข้ของคุณหมอผู้เชี่ยวชาญด้านกระดูกและข้อเช่นเขา ส่วนใหญ่ก็จะเป็นผู้สูงวัย พวกนักกีฬาหรือกลุ่มคนที่ใช้ร่างกายมาอย่างหนัก แล้วก็คนไข้ที่ประสบอุบัติเหตุอีกส่วนหนึ่ง หมอณัฐกรไม่ชอบดูละคร ไม่สนใจพวกโฆษณาทีวี และไม่เคยติดตามข่าวพวกซุปเปอร์สตาร์ดาราดังให้รกสมอง ทว่าวันนี้เมื่อขับรถผ่านห้างสรรพสินค้าชื่อดัง เขากลับโดนป้ายโฆษณาเครื่องสำอางแบรนด์หนึ่งดึงดูดสายตาให้หันขวับไปมองโดยไม่ทันรู้ตัว
ก็ภาพผู้หญิงที่ทำหน้าที่เป็นพรีเซนเตอร์ลิปสติกสีสวยแท่งนั้น มันช่างคุ้นตาเขาเสียเหลือเกิน ริมฝีปากสวยของเธอ มันเพิ่งจะโดนเขาบดจูบอย่างดูดดื่มไปเมื่อคืน
วันก่อนตอนขับรถผ่านมาทางนี้ มันยังไม่ใช่ภาพนี้นี่นา วันนั้นมันเป็นรูปหนุ่มหน้าเข้มถือขวดยาแก้ไออยู่ เขาจำได้ แต่วันนี้กลับกลายเป็นภาพเธอ พร้อมกับแคปชั่นข้างภาพที่เขียนว่า อะไรดีจริง คนใช้จริงเท่านั้นที่รู้ สำหรับไอโกะ ต้องฟีนาร่าเท่านั้น ส่วนด้านล่างสุดก็มีลายเซ็นกับตัวอักษรเล็กๆที่น่าจะบ่งบอกว่าเป็นชื่อนามสกุลของเธอ หมอณัฐกรมัวแต่ชะลอรถมองแผ่นป้ายโฆษณาที่มีภาพของเธอคนนั้นจนรถคันที่แล่นอยู่ทางด้านหลังบีบแตรใส่ และสุดท้ายเขาก็เร่งเครื่องต่อพร้อมรอยยิ้มที่ผุดพรายขึ้นบนใบหน้าหล่อละลายใจสาว ไอลดาแก้วกำเนิด งั้นเหรอ
ตอนแรกเขากะว่าจะขับรถไปให้ถึงบ้านก่อนแล้วค่อยค้นหาจาก Google ว่าเธอเป็นใคร เพราะว่าตอนนี้หมอหนุ่มหน้าใสรอต่อไปไม่ไหวแล้ว มือขวาตบไฟเลี้ยวก่อนจะหักพวงมาลัยขับเข้าไปจอดข้างทาง จากนั้นก็ล้วงเอาโทรศัพท์มือถือที่เหลือแบตเตอรี่ไม่ถึง 20% ขึ้นมาอย่างรวดเร็ว นี่เป็นครั้งแรกที่คุณหมอหนุ่มรู้สึกสนใจวงการบันเทิงไทยขึ้นมาอย่างกระทันหัน หลังจากพิมพ์ชื่อนามสกุลของเธอลงในช่องแล้วกดค้นหา ภาพสวยๆของไอลดาก็โชว์ราขึ้นมาเต็มหน้าจอ รูปร่างหน้าตาแบบนี้ไม่ผิดแน่ คนเดียวกันจริงๆด้วย มิน่าล่ะเธอถึงออกอาการแปลกใจมากตอนที่รู้ว่าเขาไม่รู้จักเธอ ไอลาดาหรือไอโกะ นางเอกละครชื่อดังลูกครึ่งไทยญี่ปุ่น เล่นละครมาแล้วหลายปีมีงานถ่ายแบบกับถ่ายโฆษณาอีกนับไม่ถ้วน หล่อนตีบทแตกกระจุยกระจายจนได้รับรางวัลโทรทัศน์ทองคำสาขานักแสดงนำยอดเยี่ยมมาแล้ว
หมอณัฐกรผู้ไม่เคยคิดจะดูละครไทยเพิ่งจะรู้จักเธออย่างเป็นทางการก็ตอนนี้ รู้ตัวอีกทีก็หลังจากที่เผลอกดบันทึกภาพถ่ายสวยๆของเธอเก็บไว้ในโทรศัพท์ไม่ต่ำกว่า10ภาพ คุณหมอหนุ่มเริ่มคิดว่าเขาคงต้องหัดดูละครไทยหรือไม่ก็ติดตามข่าวบันเทิงบ้างแล้ว ครอบครัวของเขามีบัญชีโซเชียลมีเดียใช้กันทุกคนเหลือแต่เขาเนี่ยแหละที่ยังคงรักสันโดษและชอบท่องเที่ยวกับอ่านหนังสือเป็นกิจกรรมยามว่าง เพียงคิดว่าเมื่อคืนนี้เขาเพิ่งจะเปิดซิงนางเอกละครแสนสวยก็รู้สึกเป็นเกียรติขึ้นมาทันที และพอคิดถึงเธออารมณ์หื่นกระหายก็พุ่งพล่านขึ้นมา ผิวเนื้อสาวขาวนวลเนียนนุ่ม กลิ่นหอมเย้ายวนชวนให้หลงและบรรจงจูบ รูปร่างหน้าตางดงามยากจะหาที่ติ ช่องทางรักก็คับแคบรัดแน่นแถมยังตอดเก่งเสียงครางก็ยังคงหวานติดหู
หมอณัฐกรใบหน้าร้อนเผาความเป็นชายตรงกลางกายเริ่มกระดิกไหวขยายตัว อาการติดอกติดใจในตัวเธอคนนั้นมันชัดเจนแบบปฏิเสธไม่ได้เลย นะคุณ ช่วยฉันหน่อยนะ ฉันไม่เคยทำเรื่องแบบนี้กับใครมาก่อน ฉันอยากได้ประสบการณ์ คุณหมอหนุ่มยังคงจดจำคำพูดของเธอได้อย่างชัดเจน ใบหน้าหล่อเหลาระบายยิ้มออกมาโดยไม่รู้ตัว เอาวะ ถึงแม้ว่ามันจะเป็นแค่วันไนท์สแตนด์แต่เขาก็คงจะไม่มีทางลืมค่ำคืนแห่งความสุขนั้นได้ลง ที่สำคัญ ตอนนี้เขายังโสดสนิทไร้คนครอบครองหัวใจ ถ้าหากคิดถึงเธอขึ้นมาเมื่อไหร่ก็ค่อยเปิดดูรูปสวยๆของเธอที่มีอยู่เต็มโลกออนไลน์เอาก็ได้
ตีดตีด เสียงเรียกเข้าของโทรศัพท์มือถือที่ทั้งดังทั้งสั่นอยู่บนโต๊ะไม่สามารถดึงไอลดาที่กำลังนั่งเหม่อลอยอยู่บนเก้าอี้ทรงสูงให้หลุดออกจากห้วงภวังค์ของการคิดถึงหนุ่มหล่อผู้เป็นวันไนท์สแตนด์อันแสนเร่าร้อนของเธอได้เลย คุณไอโกะโทรศัพท์ดังค่ะ เสียงช่างแต่งหน้ามืออาชีพที่เริ่มจะสงสัยในสีหน้าท่าทางที่ดูแปลกๆของเธอในวันนี้พูดขึ้นมาเสียงดังพร้อมสะกิดไหล่หญิงสาวเบาๆแต่งหน้าเสร็จเรียบร้อยพอดีเลยค่ะสวยมากเป็นโทนละมุนละมุนหวานหวานตามคำเรียกร้องของคุณน้องไอโกะ น้ำเสียงปลื้มปริ่มในฝีมือการแต่งหน้าของตัวเองดังขึ้นพร้อมกับใช้แปรงปัดแก้มสีชมพูบางๆ 2-3 ครั้งเป็นการปิดท้าย หลังจากนั้นมือเรียวเล็กก็คว้าโทรศัพท์ขึ้นมาทันที นอกจากจะออกอาการเหม่อลอยจนไม่เป็นตัวของตัวเองแล้ววันนี้ไอลดายังกินข้าวไม่ค่อยจะลง ข้าวเช้าก็กินได้แค่ไม่กี่คำจากนั้นก็ดื่มกาแฟต่ออีก2 แก้วเพื่อให้ตาสว่าง ตาสว่างอะไรกันตอนนี้ภาพใบหน้าหล่อๆของคุณคนที่เธอไม่รู้จักชื่อลอยอยู่อย่างแจ่มชัด และดูท่าว่าไม่น่าจะลบเลือนหายไปง่ายๆ
ฮัลโหลแก หญิงสาวรับโทรศัพท์เสียงอ่อนและต้นสายผู้โทรเข้ามาก็รับรู้ได้ถึงความไม่ปกติในทันที ไอโกะทำไมเสียงแกเป็นแบบนั้นแล้วเมื่อคืนนี้เกิดอะไรขึ้นตกลงแกตกผู้ชายได้หรือเปล่าฉันโทรไปแกก็ปิดเครื่องนี่ก็รอตั้งนานกว่าแกจะรับโทรศัพท์ เสียงของนายวิทวัฒน์หรือวิกกี้ถูกพ่นออกมาเป็นชุดอารมณ์อยากรู้อยากเห็นปะปนอยู่ในน้ำเสียงอย่างชัดเจน ก็เสร็จสิแก จะเหลือเหรอสวยแบบนี้ใครจะปฏิเสธได้ลงแต่ว่าตอนเนี้ยฉันโคตรคิดถึงเขาเลยแก น้ำเสียงกึ่งโวยวายทำให้อีกฝ่ายได้ยินแล้วแทบจะกรีดออกมา แล้วเขาเป็นใครอะไรยังไง ไหนว่ามา ฉันเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาเป็นใคร ก็อย่างว่าแหละแก มันเป็นวันไนท์สแตนด์แบบไม่รู้จักฉันไม่รู้จักเธอ หมายความว่าเขากับแกไม่รู้จักกัน แต่เอากันมันจนลืมไม่ลง หลังจากเพื่อนผู้รู้ทันพูดจบ เสียงหัวเราะร่าก็ดังมาอย่างต่อเนื่อง ก็อะไรประมาณนั้น เพียงคิดถึงสัมผัสอันหวานมารันจวนในทุกๆการกระแทก ไอลดาก็เกิดอาการร้อนรุ่ม แล้วก็เสียวแปลบไปตามท้องน้อย
ยอมรับตรงๆเลยว่าฉันอยากได้อีกอะแก ไอลดาเอ่ยเสียงอ่อน สถานการณ์แบบนี้ก็ไม่รู้ว่าจะปิดบังเพื่อนรักไปทำไม แล้วแกมาบอกอะไรฉัน แกไปบอกเขาสิ เดี๋ยว อย่าบอกนะว่า แกไม่มีเบอร์โทรเขา ไม่มีอะไรเลย แม้แต่ชื่อเขาฉันยังไม่รู้จักเลยแก ความรู้สึกเสียดายถมทับเข้ามาอย่างรุนแรง แบบนี้ทางเลือกเดียวที่มีอยู่ก็คือ ตัดใจเสียเถิดไอลดา คุณไอโกะคะ เตรียมตัวเข้าห้องอัดได้เลยค่ะ เสียงแหลมๆของทีมงานจากรายการมนรักรสกลมกล่อมที่ลอยมาทำให้ไอลดาต้องจบบทสนทนาเอาไว้เพียงแค่นี้ วิกกี้ ฉันต้องไปอัดรายการก่อน เดี๋ยวค่อยคุยกันต่อนะแก เออ แต่เขาอาจจะแอบติดใจแกเหมือนกันก็ได้ ฉันว่านะ ถ้าเขาอยากจะซ้ำกับแกอีกหน คืนวันศุกร์ที่จะถึงนี้ ผู้ชายคนนั้นของแก เขาจะไปนั่งรอแกอยู่ตรงที่ที่เขากับแกได้เจอกันครั้งแรก แกลองไปรอเขาที่นั่นดูสิไอโกะ คำพูดของเพื่อนทำให้ไอรดาเบิกตาโตในทันที นั่นน่ะสิ ถ้าเขาอยากเจอเธออีก เขาต้องไปดักรอเธอที่นั่น หากว่าเธอและเขาใจตรงกัน ก็ยอมมีโอกาสได้เจอกันอีกแน่ๆ แก แต่อาทิตย์หน้าฉันต้องเปิดกล้องละครเรื่องใหม่แล้ว แล้วคืนวันศุกร์กว่าจะเลิกกองก็คงดึก แล้วแบบนี้เธอจะไปดักรอเขาได้ยังไงกัน
ทำอะไรอยู่เหรอตานัท เสียงสตรีสูงวัยเอ่ยถามลูกชายทันทีที่ก้าวเข้ามาในห้องนั่งเล่น ปกติไม่ค่อยจะเห็นลูกชายมานอนดูโทรทัศน์อยู่ตรงจุดนี้ของบ้าน นานทีปีหน หมอณัฐกรเขาจะลงมาอยู่ตรงโซฟาในห้องรับแขก ก็ดูรายการทีวีไงครับแม่ ใบหน้าเจยิ้มตอบผู้เป็นแม่ ส่วนสายตาก็ยังคงจับจ้องอยู่ตรงหน้าจอสี่เหลี่ยม ดูทีวีงั้นหรอ คนเป็นแม่พึมพำเบาๆด้วยความประหลาดใจ ตอนแรกก็นึกว่าลูกชายคนนี้จะไปใช้เวลาอยู่ตามสถานที่ออกกำลังกายเสียอีก นี่เป็นครั้งแรกของหมอณัฐกรที่ได้เปิดดูรายการมนรักรสกลมกล่อม รายการเกี่ยวกับการนำเสนออาหารจากร้านดังทั่วประเทศ ไม่น่าเชื่อเลยว่า วันนี้หลังจากเขาเลิกงานแล้วตัดสินใจพุ่งตรงมายังห้องนั่งเล่นพอกดรีโมทเปิดโทรทัศน์จอใหญ่ที่วางอยู่ตรงกลางห้องเสร็จปุ๊บ ภาพใบหน้าสวยๆของผู้หญิงที่เขาคิดถึงก็ปรากฏขึ้นในทันที
ทุกคืนวันพฤหัส เวลา 1 ทุ่ม 35 นาทีเป็นเวลา on air ของรายการมนรักรสกลมกล่อม แล้วเทปนี้ไอลดาแก้วกำเนิดก็มาเป็นแขกรับเชิญ อะไรมันจะบังเอิญขนาดนั้น
เป็นไงบ้างคะคุณไอโกะเมนูดังจากร้านมนรักปากใต้พิธีกรหนุ่มอารมณ์ดีเอ่ยถามพร้อมรอยยิ้มละมุนในขณะที่ดวงตาของไอลดาเหม่อลอยราวตกอยู่ในห้วงอารมณ์ของการตกหลุมรักค่ะมันดีมากจริงๆรสชาติกลมกล่อมกำลังดีไอโกะเข้าใจผิดมาตลอดว่าอาหารปักใต้ส่วนใหญ่นั้นมีรสจัดแต่ไก่ต้มขมิ้นจากร้านนี้อร่อยเลอค่าตั้งแต่ค่ำคืนของเซ็กส์ครั้งแรกพ้นผ่านไปไอรดารู้สึกว่าเธอเปลี่ยนไปไม่ใช่คนเดิมบางครั้งก็นั่งเหม่อลอยบางครั้งก็นั่งพูดพร่ำถึงรสชาติของความสุขที่เธอได้รับอยู่คนเดียวที่บอกว่ารสชาติกลมกล่อมอร่อยเลอค่านั้นน่าจะหมายถึงคุณคนที่เธอไม่รู้จักชื่อมากกว่าอาหารที่อยู่ในชามนี้มันดีมากเลยค่ะกลมกล่อมไปหมดพอได้กินแล้วก็อยากกินอีกหญิงสาวพูดพร้อมกับเบนสายตามายังกล้องอย่างรู้งานจากนั้นก็ตักซุปไก่ต้มขมิ้นคำใหม่ขึ้นมาซดแล้วอมยิ้มน้อยๆหมอณัฐกรที่กำลังนอนดูเธอผ่านจอเห็นแล้วก็กลืนน้ำลายลงคอตามอย่างห้ามไม่อยู่อดคิดถึงเธอไม่ได้เลยจริงๆ ตอนแรกก็กะว่าเวลาคิดถึงเธอเมื่อไหร่ก็คอยแอบส่องรูปร่างหน้าตาสวยๆของเธอผ่านทางหน้าจอเอาก็ได้แต่ที่ไหนได้พอเห็นแล้วกลับคิดถึงเธอยิ่งกว่าเก่าคิดถึงเธอแทบจะตลอดเวลาแล้วเนี่ย ยิ่งได้เห็นหน้าก็ยิ่งอยากสัมผัสหลายวันผ่านไปก็แล้วทว่าอาการไม่ดีขึ้นเลยแบบนี้คงต้องหาเธอให้เจออีกสักครั้ง พอเจอกันแล้วเธอจะว่ายังไงต่อเดี๋ยวค่อยว่ากันมะรืนนี้เป็นวันศุกร์นับว่าครบสัปดาห์พอดีที่เธอกับเขาได้พบกันและเขาก็จะไปนั่งรอเธอที่บาร์ของโรงแรมตรงจุดเดิมคุณหมอหนุ่มเชื่อว่าหากไอลดาอยากเจอเขาคืนวันศุกร์นี้เธอต้องมาเธอต้องกลับมาอย่างที่ที่เขากับเธอได้เจอกันครั้งแรกและหากเธอต้องการเซ็กส์อันดูดดื่มเร่าร้อนอีกครั้งเขาก็ยินดีจะจัดให้และคราวนี้เขาจะเป็นฝ่ายเปิดห้องให้เธอเอง